คือวันนี้เราจะมาทำตามคำเรียกร้องอยากเอาฟ้าครึ้มออกไปขี่บ้าง ได้อยู่ทุกคน ฟ้าครึ้มกลับมาแล้ว เฮ้ยเอาเลยดิกูก็เสียวมึงโดนแดกว่ารถกูไม่รู้ท้ายเดินเปล่ารู้ โอ้ยเกมหายไปเลยทุกคน <laughs> แต่ก่อนแม่งแดกกูไม่เยอะไอ้สัสกูแดกคืนด้วย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เฮ้ยเฮ้ย เก้าสิบองศาพอไอ้เหี้ยวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเบบี้เบฟแล้วก็อยู่กับผมป่าเฟรมวันนี้เราอยู่กันสองคนอีกแล้วว่ะพี่ชายเราทิ้งเราไปแล้วอ่ะทุกคนพี่แบงค์นี่ไม่กลับมาเลยนะครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือระหว่างที่แบงค์ไม่อยู่เนี่ยวันนี้ทุกคนเรียกร้องมาว่าฟ้าครึ้มไม่เห็นขับเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เกมนี่เพิ่งล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนท่อมาจะเอาไปลองเฮ้ยคือบอกก่อนว่ารถพี่เนี่ยมันยังไล่ไม่เสร็จด้วยเข้าใจไหมก็แบบว่าตอนนั้น story เด็ก ๆแบบ ฮะ เออรถมึงก็ไม่ไล่รถกูก็ไม่ไล่ก็ง่ายๆเลยคือรถพี่เนี่ยตอนนั้นพี่แบงค์อ่ะเอาลองไปขี่แล้วถอดชักห้าออกเขาอยากให้เป็นร่างเดิมแล้วทีเนี้ยมันไม่มีเวลาไล่ผมก็เลยกะว่าวันเนี้ยเอาออกมาขี่เล่นเฉยๆแล้วทีนี้
ที่เล่นเฉยๆนี่คือยังไงยังไงบอก
ก็หมอบหมอบดูก่อนว่าท้ายเนี่ยมันข้ามรอบหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เรามีแคมตัวใหม่แล้วนี่นี่
ยังไงอ่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ
กู กูรอเข้ามาดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนไปเองปุ๊บเนี่ยเผลอๆเนี่ยวาล์วเวอร์แม่งไปชนหัวลูกอีกลิฟต์มันไม่เท่ากันก็ง่ายเลยคือวันนี้เราจะมาทำตามคำเรียกร้องอยากเอาฟ้าครึ้มออกไปขี่บ้างแล้วก็พี่เกมเนี่ยกูจะโดนแดกก็บอกว่า
บ้า ลูกเดิม
<laughs> เลี้ยงลูกเดิม
มีแค่ท่อใบเดียวจะมา
เฮ้ยไม่แต่ว่าท้ายพี่ไม่รู้ต้องมาดูกันก่อนว่าท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปบอกกันห้าสาม ห้าสอง
ก็ลูกเดิมมันประมาณนั้นไม่เหรอ
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่รู้ลิงลูกอะไรไม่รู้เหมือนกัน
น่าไม่รู้เหมือนกันห้าสิบเปล่า
ไม่ไม่น่าเกินห้าสองอ่ะ
เหรอเออเอาง่ายๆเลยงั้นตอนเนี้ยเราเปิดวาร์ปไปตรงทางเลี่ยงเลยดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเราจะไปแดกไม่ได้แดกเราไปขี่เล่นเออ <laughs> ไป
เดี๋ยวรอขึ้นชุดก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ออกกันไปอยู่ข้างนอกนะผมก็สำหรับน้องๆหลายคนนะบอกเลยว่าพี่ครับฟ้าครึ้มเนี่ยพี่หายไปไหนอะไรเงี้ยวันนี้นะครับผมผมก็อย่างที่บอกเลยวันนี้ผมเอาวิ่งให้ดูแล้วก็สำหรับน้องฟ้าครึ้มเนี่ยอันนี้คือผมไม่เคยขี่รู้สึกว่าแบบว่ารถมันเบาวิววิวทุกคนเข้าใจไหมคือตอนนั้นนะผมไล่รถรถหนักใช่ไหมมันได้ร้อยสี่สิบ จี แล้วตอนนี้คือจะมาลองไล่รถเบามากและอีกอย่างนึงบางคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วทำไมพี่ถึงไม่ทำอะไรเร็วสักทีเลยก็เอาง่ายเลยคือตอนนี้นะผมติด story ห้าเจ็ดพอ story ห้าเสร็จเสร็จปุ๊บน้องส้มๆกลับมาพอดีพอน้องส้มกลับมาพี่แบงค์ก็อยากไล่หกหกแล้วทีเนี้ยคือห้าสามเราก็ไม่หายไปไหนเลยเว้ยห้าสามเนี่ยเราก็เดี๋ยวให้พี่แบงค์ไล่ต่อแล้วส่วนสำหรับใครที่ถามว่าพี่แล้วพี่หัดทำรถคงทำเล็ดเองอะไรไหมก็อย่างที่บอกเลยคือผมเนี่ยได้ทำการหาซื้อรถอยู่แล้วรถที่ผมซื้อนะมันเป็นรถของพี่โอมนะครับคือตอนนั้นรถพี่โอมเนี่ยมันตอนนั้นผมขึ้นรูปดูนี่รูปนี้นะครับเป็นรถพี่โอมดีมสีดำตอนนี้อันนี้ราคาที่ผมถามพี่โอมนะตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วทีเนี้ยคือผมอ่ะลืมถามเขาอย่างว่ามันเป็นสตาร์ทมือหรือเปล่าผมก็เลยถามเขาไปแล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่ทักมาตอบผมนะครับสำหรับใครที่มีรถสตาร์ทมือดีม เก่าๆหรือว่าเครื่องเดิมอะไรเงี้ยบอกพี่ได้เดี๋ยวว่าพี่หาซื้ออยู่บางคนอ่ะส่งมาหลายรอบแล้วว่าพี่สภาพนี้เป็นไงสภาพนี้แบบแต่ละคันนี่แบบว่าแบบเชงมาเลยอ่ะทุกคนเออเชงแล้วเก่ามากอะไรประมาณนี้ก็แบบว่าคือผมอาจจะให้แฟนขับแล้วอยากให้แฟนเก็บสภาพสวยๆอะไรเงี้ยแล้วหัดทำเครื่องเองอะไรประมาณนี้เออก็สำหรับในวันนี้เอาง่ายๆเลยคือวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ก็จะมาลองขี่เล่นดูคืออันนี้บอกเลยว่ารถไม่ได้ขับมาประมาณสามเดือนเต็มๆเลยนะครับทุกคนหลังจากคลิปที่เราไป test ให้พี่แบงค์ test ให้อะตอนนั้นอะแล้วแบบว่าลูกเกียร์สี่มันไม่เดินใช่ไหมมันก็เลยแปลกๆแล้วแบบว่าเราก็เลยแบบว่าพักกันไปก่อนอะไรประมาณนี้แล้วทีเนี้ยมันไม่เคยขับมานานแล้วทุกคนมันแบบอารมณ์แบบไม่เหมือนพวกห้าเจ็ดห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้เราลองดูเกียร์สี่นะเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน แปลกๆ ว่าพันเชอร์อีกแน่เลยว่ะเฮ้ยเอ้ย โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ผมขับมารู้สึกว่ามันแปลกๆเลยแป๊บนึงนะผมขอจอดดูอะไรข้างในนิดนึงนะมันมีอะไรคาอะไรเรือนอยู่วะวะ เขาไม่มีอะไรบังนี่หว่ามันแปลกๆวะรถมันเดินแปลกๆอะทุกคน เฮ้ย ไป ไป เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ไปแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ทุกคน ฟ้าครึ้มกลับมาแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ารถผมเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ที่ผมบิดมาใช่ไหมอาการมันเป็นเหมือนวอดๆอ่ะผมดูทรงแล้วว่าผมอ่ะใส่แผ่นปิดกรองไว้ใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าแผ่นปิดกรองเนี่ยมันเข้าไปบังอากาศอ่ะคนดูเข้าใจไหมก็ผมก็ลืมดูมาก็ไม่ได้ถอดเลยแต่ว่าถามว่าฟ้าครึ้มเมื่อกี้ผมดูรอบแม่งข้ามรอบแล้วมันเป็นอะไรวะทุกคนอารมณ์มันแบบแปลกๆหรือเปล่าวะทุกคนทีนี้ก็เดี๋ยวเรารอน้องเกมมาแล้วเราไปบิดแข่งกับน้องเกมดีกว่าก็เอาง่ายๆเลยดูดิเหมือนน้ำมันมันหนาปะวะ โอ้โห หนาหรือวอดวะเนี่ยทีนี้ไม่เป็นไรทุกคนก็เอาง่ายเลยคือวันนี้อ้าวเขาทำถนนนี่หว่าขับได้ไหมวะเนี่ยทุกคนอุ้ยถนนใหม่ว่ะอย่างนี้อย่ามาต่อยติดล้อชัวร์เลยว่ะทุกคน <laughs> เอาไงวะเนี่ยโอ้ยอย่ามาต่อยแน่นอนเลยทุกคนอ้าวทำแค่นี้เว้ยอ้าวรอดไปว่ะทุกคนก็เอาง่ายเลยคือวันนี้เมื่อกี้น้องๆเห็นฟ้าคือใช่ไหมเมื่อกี้มันข้ามรอบแล้วแต่ว่าคือเมื่อกี้เหมือนกับว่าท้ายมันแบบว่ามันด้วนๆนะทุกคนมันยังแบบว่าไม่เดินอะไรเท่าไหร่ทุกคนไม่รู้ว่ามันน่าจะหนาไปมั้ง เออน่าจะหนาไปว่ะทุกคนท้ายหนาจัดเลยอ่ะก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้เรามาขี่เล่นดูทรงนะน้องๆนะ อ่าเกมมันจอดอยู่เว้ยเกมมันจอดเกมมันจอดว่ะทุกคน มาเลยเปล่า
เอาเลยเปล่า
เฮ้ยเอาเลยดิกูก็เสียวมึงโดนแดกว่ารถกูไม่รู้ท้ายเดินเปล่ารู้เออโอเคไปเว้ยเกม
ถ้าโดนรถเดิมแดกนี่
โอ้โหกูลาก่อนเลยอ่ะกูบอกให้ ไปแล้วไปเลยเกม เอ้าลืมไปยกคันเร่งเฉย ไปแล้วจ้าทุกคน ห้าสาม ทีมทีมเรา โอ้ยรอบหมื่นไม่ถึงหมื่นจะตื่นเต้น โอ้เดินมา เดินช้าแต่เดินนะเดินช้าแต่เดินนะ โอ้เสียงร้อนจัดเลยทุกคนร้อนจัด หมื่นหนึ่งแล้ว โอ้ เอาละแล้วฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นไปลูกฟ้าขึ้นไปลูกเฮ้เล่เฮ้เอาเฮ้เล่เฮ้เอาไป ไป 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 โอ้ยเกมหายไปเลยทุกคน โอเคทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือฟ้าครึ้มเราเนี่ยก็ถือว่าวิ่งได้แต่ว่าปิดกองตรงเมื่อกี้ที่น้องๆเห็นนะครับที่ผมก้มไปดูกองเนี่ยคือดูทรงแล้วว่าน่าต้องมาออกนะครับถ้าออกมาวิ่งดีก็โอเคทุกคนเพราะว่าตอนนั้นพี่แบงค์ทำทำไว้แล้วผมไม่ได้ใส่กองนะแต่ตอนนี้อยากลองใส่ดูไงกลัวท้ายมันด้วนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพี่จะบอกให้วันนี้ทำไมถึงเอาฟ้าครึ้มมาด้วยคือน้อยคนเนี่ยมันทักมาหาพี่มากมันจะมาแก้มึงห้าสามเว้ยไอ้พวกแก๊งขายยาคูนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยแป๊บมึง เป็นไงบ้างรถพี่ เฟซอยู่นะเอาง่ายๆเลย เฮ้ยแต่ว่ารถพี่พี่ยังงงๆอยู่ไม่ได้ขับนานแม่งโคตรเบาเลยแบบหน้าเบามาก เออโอเคปะเราไปจัดกันเลยดีกว่า ไปแล้วไอ้เกม ไปแล้วมาเพื่อนลูกรัก ไปแล้วจ้า ไปแล้วฟ้าคืนฟ้าคืนไปแล้วมองให้สุดจังหวะนี้ไอ้เกมอยู่ไหนจังหวะนี้ไอ้เกมอยู่ไหน โอ้ ละ ไปแล้ว ฟ้าคืน เอ้ย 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 ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยทุกคนเมื่อกี้เห็นป่ะเหมือนรถผมมันกระตุกอะจังหวะเหมือนว่าไอ้กองนั้นอะมันติดปิดอยู่ไว้ทุกคน บางเฉยเลยว่ะ เนี่ยเหมือนว่ากองมันปิดอยู่แล้วอากาศมาดูดไม่สุดไว้ทุกคนเฮ้ยเกมหายไปเลยว่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วว่าน้องรักกูเอาง่ายเลยก็เดี๋ยวนี้จะบอกเลยก็ที่ที่พี่เล่าไปเมื่อกี้นะครับทุกคนก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่าน้องอ่ะมันเคยมาวิ่งรถเล่นสมัยก่อนนู้นนานแล้วอะไรเนี้ยน้องมันบอกว่ามันอยากมาแก้มือห้าสามแล้วตอนนั้นห้าสามพี่แม่งตอนแรงๆอ่ะแม่งบุ้มไปก่อนไว้ทุกคนผมก็เลยแบบว่าไม่ทำอะไรแล้วก็คืนนี้ก็จะฝากน้องว่าเออน้องถ้าน้องอยากวิ่งรอบเดี๋ยวหาเวลามาวิ่งกันวิ่งขับเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้ชวนเชิญมาแข่งนะทุกคนแต่ว่าหาโอกาสมาถ้าเจอกันก็ขับเล่นกันขับอะไรกันก็สนุกนะทุกคนนะก็เฮ้ย ไปแล้ว ไอเกมมันเอาว่ะ เฮ้ยเกมมันเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค <laughs> อันนี้คือเป็นคลิปที่แกล้งไอเกมแต่ก่อนแม่งแดกกูไม่เยอะไอ้สัสกูแดกคืนด้วย <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเลยใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็สำหรับทีมห้าสามเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็เดี๋ยวรอไล่สมบงสมบูรณ์อะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาออกไปวิ่งทริปให้ผมก็ตั้งใจว่าตอนเนี้ยจะวิ่งไปแถววัดพระธาตุอะไรอย่างงี้เยสเยส เนี่ยดูดิ เหมือนกองมันปิดอ่ะก็ผมว่านะดูทรงแล้วว่ากองมันปิดอ่ะเหมือนรถมันสะดุดอ่ะเอาง่ายๆเลยก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ก็ถือว่าเมื่อกี้วิ่งมาดีเหมือนเดิมแล้วสำหรับใครที่รักน้องฟ้าครึ้มฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน ไป ไป